ผมเคยดูคลิปคลิปหนึ่งที่ท่านนายกเขาพูดไว้ว่า คนจนน่ะไม่ได้เสียภาษี <laughs> ผมจะบอกท่านให้นะเผื่อท่านจะฉลาดขึ้น คนจนเสียภาษีรายวัน เสียแบบไหนคุณรู้ไหม ถ้าคนจนคนไหนที่มีรถ เสียภาษีรายวันก็คือเติมน้ำมัน เพราะเขาจะบวกภาษีมูลค่าเพิ่มที่บิลน้ำมันสองเสียภาษีรายปีจากการไปต่อพรบต่อภาษีนี่ ทำประกันก็เสียภาษี ต่อพรบก็เสียภาษี และเวลากินข้าวข้าวข้าวสารถังหนึ่งเนี่ยสมมติว่าร้อยแปดสิบสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ยยังไม่บวกภาษีมาปอแต่พอบวกภาษีเสร็จแล้วเนี่ยมาเก็บเอากับคนกิน ถ้าหากว่าคนจนจะไม่เสียภาษีคุณต้องทำอย่างนี้ข้าวสารหนึ่งถังละสองร้อยแปดสิบบาท บวกภาษีเสร็จแล้วเนี่ยสองร้อยแปดสิบบาท แต่ถ้าขายให้คนจนขายให้ ถังละสองร้อยบาท หักภาษีออกไป ไปเก็บบวกเอากับคนรวย ขายคนรวยถังละสองร้อยแปดสิบบวกภาษีแล้ว ขายคนจนถังละสองร้อยบาท คือไม่ต้องเสียภาษี กินแตงกวาโลละสิบห้าบาท คนรวยกิโลละสิบห้าบาท ด้วยการผ่านเสียภาษีมาแล้ว คนจนกินแตงกวาโลละสิบสองบาท ไม่ต้องการเสียภาษี ไม่ต้องผ่านภาษี นี่เขาเรียกว่าคนจนไม่ต้องเสียภาษี แต่นี่ภาษีทุกชนิดเลยไม่ว่าสินค้าอุปโภคบริโภค เครื่องของเล่นเด็กต่างๆ จะเสียภาษีหมด พอเสียภาษีเสร็จแล้วนายทุนเนี่ยออกไปก่อน พอนายทุนออกไปก่อนเสร็จแล้ว คนจนไปซื้อมาใช้ คนจนก็เสียภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับบริษัทนั้นๆ ข้าราชการบางคนบอกว่า ผมดูในคลิปนะครับ เขาเป็นข้าราชการเขาบอกว่าคน ประชาชนเนี่ยเสียภาษีน้อยกว่าเขา เขาเป็นข้าราชการเนี่ยเสียภาษีมากกว่า เสียภาษีหน้าที่จ่ายถูกต้อง แต่คุณลืมคิดไปว่าคุณได้อะไร จากเป็นข้าราชการ ได้เงินเดือนจากภาษีประชาชน ได้สวัสดิการบำเหน็จบำนาญลูกเข้าโรงเรียนฟรีพ่อแม่รักษาฟรีหมด คุณได้กี่เท่าเจ๊ป่ะเพราะฉะนั้นแล้วคนจนเขาถึงเสียภาษีฝ่าเพราะเขาไม่ได้เลย เขาได้แต่บัตรทองที่ทักษิณทำไว้ให้แค่นั้นเอง อย่างอื่นเขาเสียภาษีเต็มๆหมดกินหาอะไรทุกอย่างเสียภาษีไปก่อนหมด คนจนล้างอีปิก็เสียภาษีเพราะต้องเสียภาษีค่าน้ำบวกภาษีมูลค่าเพิ่ม นอนหลับก็เสียภาษี เปิดพัดลม เวลาบิลค่าไฟมาเก็บก็เสียภาษีมูลค่าเพิ่ม เพราะฉะนั้นแล้วคนจนจะเสียภาษีมากกว่าข้าราชการ เพราะข้าราชการเนี่ยเขาได้เงินเดือนคืนกลับมา แล้วได้บำเหน็จบำนาญใช่ป่ะพ่อแม่ลูกเรารักษาฟรีเรียนฟรีบางที่เรียนฟรีเรียนครึ่งนึงจ่ายครึ่งแล้วแต่แบบเนี้ยเนี่ยเขาได้ตรงนี้ด้วย แต่คนจนที่กินเสียภาษีเนี่ยไม่ได้เลยเลย จ่ายอย่างเดียว กินของทุกอย่างในเสียภาษีหมดนะครับไลฟ์ปีก็เสียภาษีเอาลองไปคิดดู แล้วท่านนายกบอกคนจนไม่เสียภาษีได้ไงวะ